สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดการติดตามนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ วันนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นรอบเช้าค่ะ เราไปเริ่มกันที่หุ้นนิเคอิเช้าค่ะ นิเคอิเช้า วันนี้แอดเปิลให้รูดหกค่ะ แอดเปิลให้รูดหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หกศูนย์ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นจีนเช้าค่ะ หุ้นจีนเช้าวันนี้แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งหกค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งหกค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้น ฮั่งเส็งเช้าค่ะ หุ้นฮั่งเส็งเช้าวันนี้แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ แอดเปิลให้รูดหนึ่งค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งเจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งเจ็ดค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นไต้หวันค่ะ หุ้นไต้หวันวันนี้แอดเปิลให้รูดสองค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองสามค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองสามค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ วันนี้แอดเปิ้ลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ มีตังใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ